อ่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
いかに美しい花も散りゆくが定め。
SPN chanal นะครับผม
美しく咲き誇れば、
น่ะก็ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมผมได้ทำการซื้อ Lucky Pack ปี
たとえそれが一瞬でも尊く。
สองพันยี่สิบเอ็ด ไปแล้วนะ แล้วก็อ่าคือจริงๆอ่ะผมได้ทำคลิปไปแล้วล่ะ แล้วคลิปมันพังเว้ย ผมอัดในคอมนะ ตอนแรกผมอัดในคอม แล้วไฟล์มันเต็มไง ก็อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าคอมผมอ่ะยังไม่ได้เอาเอาล้างเครื่องเลย ผมบ่นว่าจะล้างจะล้างหลายครั้งแล้วล่ะ แล้วยังไม่ได้ล้างสักทีนะครับผม ตอนนี้คือเมมมันเต็มจนไม่สามารถที่จะอัดคลิปได้แล้วไงนะ และคลิปมันก็เจ๊ง ผมเลยมานั่งอัดใหม่ แต่ว่าคือ
お務め、
ผมอ่ะเปิด Lucky Pack อะไรไปหมดแล้วเว้ยนะ
期 日までには果たせようか。
มันเลยทำให้อ่าไม่สามารถที่จะแบบว่าถ่ายโชว์เปิด Lucky Pack สดๆให้ท่านผู้ชมได้ได้ดูกันได้ก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยนะ ก็ตอนนี้ผมได้เปิด Lucky Pack แล้วก็ได้ใช้ gem ทั้งหมด สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เม็ดไปหมดแล้วนะผมตอนนี้ gem ที่ผมเหลืออยู่ก็จะเหลือแค่ สองร้อยสิบแปด เม็ดนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกนะว่าผมใช้อะไรไปบ้าง อย่างแรกเลยผมใช้ซื้อแหวนสองวงไปนะ นี่นะครับผมแหวนสองวงนะครับผม ผมใช้ซื้อไปแหวนสองวงเก้าร้อยแปดสิบกว่าบาท เฮ้ยเก้า เก้าร้อยแปดสิบเพชร แล้วก็อ่าใช้ในการเปิดโดมชั้นที่สองนะครับผมห้าร้อยเพชร แล้วก็ใช้อีกสี่ร้อยห้าสิบเพชรในการเติม ไม่ใช่เติมดิในการซื้อเหรียญทองอีกหนึ่งหมื่นห้านะครับผม ซึ่งไอการใช้ซื้อในการเติมทองเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ใช้นะ แต่ว่าผมใช้เพราะว่าผมไม่มีทองที่จะเอามาทำคลิปในการเปิดกาชาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ
お務め、
ก็
期日までには果たせようか。
อ่า ผมจะบอกว่าคลิปที่แล้วกับคลิปเนี้ยเวลามันต่อกันเลยนะ ก็คือเผื่อท่านผู้ชมที่เข้ามาดูย้อนหลังแล้วอะแล้วท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้นะก็คือคลิปที่ผมถ่ายณตอนนี้อยู่อะมันเป็นวันเดียวกับคลิปของ Azur lane คลิปที่แล้วที่ผมทำการเซอร์ทำการรีวิวและ survey patch ใหม่กับกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้าเข้ามานะ คือห่างกันประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงอะนะ ก็ในระหว่างสี่ห้าชั่วโมงนี่คือผมออกไปเติมเงินนะครับผม
チクチャク。あ
นะไม่ใช่หรอก <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผม
あ。あ、危うくぶつかりそうだった。
ผมจะไม่เอาอะไรมากเลยวันนี้ไม่ใช่ดิคลิปนี้คือจะเน้นแบบกาชาสดๆเลยนะครับผม
私の不注意に
แบบสดๆเลยนะไม่มีอะไรมาเจือปนเลยนะครับผม
お詫び申す。
คลิปนี้มันจะเป็นคลิปไวนะครับผม มันจะไม่แบบ มันจะไม่ได้ช้าอะไรนะ มันจะเป็นคลิปที่แบบ เร็วๆเลยนะครับผม ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ก็ก่อนที่จะเข้าไปดูถึงความเกลือกันอีกสักครั้งนะครับผมก็ฝากกด ตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับผม มาก็ เริ่มเลยนะฮะ จากคลิปที่แล้วนะครับผมคลิปก่อนหน้านี้ผมเกลือไปนะผมก็มาดูกันว่าคลิปนี้ผมจะเกลืออีกไหมนะฮะ เฮ้ยอุตส่าห์เอาบิสมาร์กมาเป็นหน้าตู้เลยนะเว้ยอย่างนี้มันต้องไม่เกลือแล้วต้องมาแล้ว
はじめまして。
สีฟ้านะครับผมอืมหือ
はーい、指揮官。
<laughs> สีม่วง
私はインディアナポリス。ニック。ロンドン級。
เฮ้ย อะไรวะอินเดียนาโพลิส
へへへ。はよ。
ハロー、指揮官くん。
เอ้ย
P 級装甲艦プリンツハインリヒよ。
ปรินไฮริช เอ้ยโอเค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 
この子は理想のアイゼンくん。って、
ดีดีดี
アイゼンくん、ちゃんと。
ล็อกสิรออะไร ดีฮะดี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  เดี๋ยวผมขอ ย่อยคลังก่อนนะคลังผมมันเต็มแล้วอะ
時間は貴重なものよ。
เอนชานไปเลยแล้วกันมันเสียดายอะ น้องอินดี้
強化完了よ。
น้องอินดี้ผมผม
ええ。
limit break เต็มไปหรือยังวะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูของน้องอินดี้ผมก่อนนะ อินดี้นะอ่าน้องอินดี้ผม limit break เต็มไปแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องสน
時間は貴重なものよ。
อ่า เก็บ เก็บเก็บเขาเรียกเก็บน้องอินดี้อีกคนไว้แล้วนะผมก็ขอย่อยไปเลยแล้วกันนะ คือจริงๆจะเก็บไว้ทำ limit break สูง limit break สูงก็ได้นะแต่ผมมองว่ามันไม่จำเป็น
強化完了よ。ええ。
นะ
有意義な。
โอเคต่อเลยนะครับผม อีกสามอันนะฮะ ไม่เกลือนะไม่เกลือนะ ของผมถือว่าไม่เกลือแล้วนะ เอ้ยขอสีม่วงหน่อย
あんたが指揮。
重々洋館ザイドリッツ。
เยี่ยม ว้า
いや。
โอเคนะครับผมนะ เปิดสิบครั้งครั้งนี้ผมไม่เกลือนะครับผมนะก็รอดตัวไปนะครับผมเกือบจะเป็นคลิปเกลืออีกคลิปหนึ่งแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ไม่มาดูคลิปนี้แม่งกด dislike รัวๆแน่ๆเลยว่ะ <laughs> โอเคโอเคโอเค กราฟเซฟลินเอาออกไปนะฮะ เนื่องจาก น้องกราฟเซฟลินของเรานะครับผมเวลร้อยแล้วนะ อืม เอารูนออกไม่ได้เอาเทียพีซออกแล้วกันนะฮะ แล้วก็เอาเวเซอร์เข้ามานะครับผม เอ๊ะ อ๋อ เอ้ย น่ารักว่ะ <laughs> เฮ้ย เอีย โอเคนะครับผม ก็คลิปนี้ไม่เกลือนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเท่านี้แล้วกันเนาะ ไม่มีอะไรมากนะครับผม เดี๋ยว แน่นอนว่าคลิปกาชา ของตู้นี้จะมีเรื่อยๆนะ จนกว่าผมจะได้ครบหมดทุกตัวนะครับผม ตอนนี้ผมได้ อ่า น้องปีเตอร์มาแล้วนะผม น้องไฮริชมาแล้วนะฮะ น้องเวเซอร์มาแล้วนะผม ผมขาดน้อง อ่า นูเรนเบิร์กนะครับผมขอขอเรียกว่านูเรนเบิร์กเลยกันนะ ชื่อไม่อ่านยากชิบหายเลย ผมไม่รู้จะอ่านว่าอะไรนะ อ่า น้องนูเรนเบิร์ก แล้วก็น้องอูสามสิบเจ็ดนะผมที่ผมยังไม่ได้นะ สำหรับตู้นี้นะครับผม เฮ้ย เดี๋ยว ห้าเพชรเหรอ เปิดได้กี่ครั้งวะ เปิดได้กี่ครั้งวะ สองครั้งปะ ใช่ไหม เออ เปิดได้สองครั้ง หนึ่งชั่วโมงสามสิบกับหนึ่งชั่วโมง เอ้ย ผมว่าเกลือว่ะ ใช่ไหม เปิดเล่นๆสองครั้งเลยดีกว่า เผื่อได้นะฮะ
はじめまして。
เออ เกลือ <laughs> ไม่ได้เล่นเลย โอเคนะครับผม ก็คลิปนี้ก็มีไว้มีเท่านี้นะครับผม ก็เดี๋ยวรออีกรอคลิปกาชา อี พี ที่สามละกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมที่มาดูคลิปนี้นะครับผมเปิด ได้ ทุกตัวนะครับผม โดยที่ไม่เสียคิวเยอะๆละกันนะครับผม นะฮะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับการเปิดกาชา แล้วก็ขอให้สนุกกับเกม Azur Lane นะครับ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับการเล่นอีเวนต์นะครับผมนะ ตั้งใจฟาร์มเข้านะครับ <laughs> ก็บ๊ายบายครับผม